ตามธรรมชาตินี่เอาคืนไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนตามบ่อ บางทีบ่อก็ยังหาคืนไม่ได้ก็มีนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูนะครับว่า กระเป๋าใบเดียวเนี่ย ผม สามารถพกอุปกรณ์ตกปลาอะไรได้บ้างนะครับ กระเป๋าใบนี้ก็เป็นกระเป๋าเป้ทั่วไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดในนี้ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์แกดเจิตต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็น stopper เป็น light stick นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ แท่งฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็จะมีเป็น พวกหัวเชื้อ ชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็พวก เอ็น นะครับ ส่วนใหญ่เอ็นผมก็จะเป็นม้วนเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมไม่เคยใช้เอ็นม้วนใหญ่ๆกับเขาสักทีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นมีแต่เอ็นม้วนเล็กๆอย่างนี้แหละเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าส่วนหน้านี้เนาะ อ่า โอเค คราวนี้ข้างในเนี่ยผมจะประกอบไปด้วยอันดับแรกเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าคอนโดตากปลานะครับ คอนโดตากปลา ถามว่าทำไมผมต้องพกมันไว้ เพราะว่าบางครั้งอ่ะผมอยากจะเอาปลากลับบ้านใช่ไหม อยากจะกินปลา ผมก็จะทำหน้างานเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็จะ เขาเรียกอะไร ทำปลาแล้วก็ตากอ่ะ เวลาแดดมันแรงๆอ่ะ อืม นี่เห็นไหม มันก็จะใส่ได้พอดี แล้วก็สองนะครับ สองก็เป็นกระชังนะครับ กระชังผมก็จะเป็นแบบมินิมอลนะครับ นี่ กระชังผมจะใบเล็กๆ เป็นแบบมินิมอล พับได้เหลือแค่นี้ นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ลงไป นะครับ หลังจากนั้นนี่เป็นสวิงนะครับ สวิงผมก็จะเป็นแบบมินิมอลเช่นกันนะครับ ก็จะใส่เข้าไป อ่า หลังจากนั้น อะไรสำคัญต่อไปก็คือเหยื่อนะครับ เหยื่อผมก็จะใส่ขวดเล็กๆแค่นี้นะครับ แต่นี่ใกล้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวซื้อมาเติมนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อไม่ได้เป็นสูตรพิเศษอะไรก็คือ สามสามห้าหนึ่ง เพียวเลย ไม่มีผสมอื่นๆ ไม่ใช่เหยื่อสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกูเตนนะครับ พวกกูเตนนี่ก็ยังต้องมีนะครับ เพราะว่าตกธรรมชาติคลื่นมันแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อใหญ่พกไว้เวลาไปธรรมชาติช่วยได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ตะขอเบ็ดแต่ละขนาดนะครับ ผมมีตั้งแต่แบบเนี่ยผมไล่ไซส์เลย มีทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่ตกปลาซิวนะครับ จนถึงตกปลาขนาดกลางนะครับ ขนาดใหญ่ พวกปลาขนาดใหญ่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ น่าจะเบ็ดน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะตกแค่ปลาตัวเล็กแล้วก็ปลากลางนะครับ นี่ ผมก็จะใส่ไว้ แล้วก็ อ่ะ อันนี้เป็นมาริกินะครับ เอาไว้ตกชิงหลิวนะครับ กรณีแบบปลามันอยู่ริมฝั่งเยอะๆนะครับ เราก็ จำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ต่อไปอันนี้เป็น ด้ามของคันเบ็ดผมนะครับ อ่า เป็นเวทอยู่ประมาณสี่หกนะครับ เวทผมสี่หกถอดด้ามได้นะครับ ผมก็จะนี่ใส่เข้าไปในกระเป๋าอย่างนี้สะดวกมากนะครับ แล้วก็การตกชิงหลิวก็ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเหลานะครับ เหลาคู่กับมาริกิ เนี่ยมันก็จะลงตัวแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ลักษณะมันแปลกๆ อันนี้คือเห็นไหมตรงด้านนี้มันจะแหลมๆ เห็นไหมครับ แหลมๆ ด้านนี้มันจะเป็น อ่า อย่างนี้ แต่ว่า ถามว่ามันคืออะไร มันก็คือ นี่ไง เห็นปะ นี่ มันก็จะอยู่อย่างนี้ อันนี้เราก็เสียบลงไปในดินนะครับ แล้วเราก็จะมีที่ วางคัน เราไม่ต้องพกเก้าอี้ไปนะครับ เราก็มีเก้าอี้เล็กๆ แบบมินิมอลพกไป ก็ตกได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ accessory ที่อยู่ด้านใน ผมซื้อแบบกล่องเล็กๆมาใช้นะครับ มันสะดวกมาก แล้วก็ นี่นะครับ อันนี้ผมก็จะซื้อ อ่า เป็นโลเก็บสายแบบนี้ โคตรสะดวกเลย เล็กๆ แล้วก็เป็นตะกั่วไว้ข้างในนี่นะครับ ตะกั่วน่าจะใช้เยอะ เพราะว่าสายธรรมชาตินี่มันขาดบ่อยนะครับ มัน อ่า มีความแตกต่างกันกับบ่อพอสมควรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ พวกครีมจับพวกอะไรต่างๆนะครับ บางทีเบ็ดมันมีเงี้ยงเราก็ต้องหัก เบ็ดหักอะไรออกนะครับ แล้วก็ กันกงกันไกรอะไรนะครับ แล้วก็มี เอาไว้นะครับ ไอ้กระปุกเนี่ย เวลาตอนที่เรากินข้าวอ่ะ มันสามารถเอามาล้างแล้วก็ใส่ข้าวกินได้นะ มัน ช่วยได้ เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยตวง นะครับ ถ้วยตวง แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีผ้า แล้วก็ต้องมีถา เอ่อ กระป๋องผสมเหยื่อนะครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีที่เครื่องมัดเบ็ด อ่ะ เดี๋ยวคุณมาดูว่ากระเป๋าใบเล็กๆของผมเนี่ย มันจะใส่ได้สักกี่อย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ accessory เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างในนี้ ก็จะเป็นพวกตะกั่วเป็น ท่อนี่นะครับ เป็น ท่อสำหรับพันตะกั่วนะครับเนี่ยอันนี้มีตัวชั่งทุ่นนะครับเนี่ย เป็นทั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโฟมสำหรับประคองทุ่นนะครับ นี่ อ่าอันนี้ก็เป็น N N ใหญ่นี่ผมเอาไว้มัดเป็นสายเมนนะครับ อ่าอันนี้สาย พี อี เล็กเนี่ยผมเอาไว้ทำไม ผมเอาไว้มัดแทน stopper นะครับ เวลาตกสปิว ใช้ stopper มันจะติดไกด์ถูกไหมเราก็เลยต้องมีอะไรไปมัด เพื่อไม่ให้มันสะดุดไกด์ นี่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเป็นรอกนะครับ รอกผมถอดไว้อย่างนี้ อ่ารอกผมถอดไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเห็นนะ ผมก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไว้ ได้เหมือนกันอย่างนี้ แล้วก็ปิดนะครับ นี่นะครับมามาดูด้านบน ด้านบนนี้จะเป็นที่วางคันเห็นไหมครับ ที่วางคันแล้วเปิดมา อันนี้เป็นกล่องทุ่นนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละเพราะกล่องทุ่นมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับ กล่องทุ่น อ่ะเดี๋ยวเปิดดูสักหน่อย เผื่อมันหาย อ่าโอเค กล่องทุ่นยังยังอยู่ดีนะครับ กล่องทุ่น นี่นะครับ กล่องทุ่นผม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ที่แหว่งๆไปนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> ปลามันดึงขาดแล้วก็หายไปเลยนะครับ ตามธรรมชาตินี่เอาคืนไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนตามบ่อ บางทีบ่อก็ยังหาคืนไม่ได้ก็มีนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลย เออ อ่ะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ เอ่อ บางคนบอกกระเป๋าใบเดียวอาจจะใส่ได้ไม่พอ แต่ผมใส่ได้พอนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมจะต้องใช้ได้ครบทุกอย่างหมดเลยนะครับ นี่